ใครกำลังมองหาครับรถครอบครัวนะครับไว้ใช้งานนะครับก่อนปีใหม่นะครับกับคันนี้ครับเข้าใหม่ๆครับยังไม่ปรับสภาพนะครับกับ Isuzu นะครับ MU-X ครับตัว สามจุดศูนย์ ครับ โฟร์ ดี ขับ สี่ ตัว Navi ปี สองพันสิบหก ครับจดทะเบียนปี สิบเจ็ด ครับกับเลขไมล์ครับอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ รายละเอียดของตัวด้านหน้านะครับได้เป็นไฟครับโปรเจคเตอร์หลอดลูกแก้วนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับมาพร้อมระบบของตัวกับดิสเบรกครับสี่ล้อแม็กอลอยครับสิบเจ็ดนิ้วเดิมนะครับโรงงานนะครับพร้อมกับยางครับ Bridgestone ครับปี สองพันยี่สิบสอง แล้วงานบันไดด้านข้างครับมีติดตั้งให้สองฝั่งครับพร้อมลายของตัวกระจกมองข้างเป็นการปรับพับไฟฟ้ามีระบบของตัว Smart Entry ให้แล้วนะครับ ในส่วนของรายละเอียดของตัวงานด้านหลังนะครับให้ดูนะครับงานสปอยเลอร์ด้านหลังครับติดตั้งให้แล้วครับมีระบบของตัว อี เอส ซี ครับควบคุมการทรงตัวนะครับพร้อมกับตัวงานกล้องมองหลังแล้วนะครับ เส้นสายของตัวงานบ้านด้านข้างครับบอดี้เดิมๆนะครับไม่มีประวัติของการพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักนะครับภายในครับจะได้งานเบาะหนังสีดำเบาะปรับคนขับเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับโครงสร้างเดิมๆรถแท้แท้เดิมๆนะครับกับเจ้าของแค่มือเดียวกับพวงมาลัย multifunction นะครับหน้าจอของตัว Kenwood มีให้นะครับพร้อมตัวระบบของตัวการนำทาง navigator ให้แล้วกล้องมองหลังแอร์ออโต้นะครับพร้อมระบบของตัวการขับเครื่องสองล้อนะครับกับสี่ล้อครับ สำหรับท่านใดครับที่หารถครอบครัวไว้ใช้งานนะครับห้ามพลาดรับชมดูกับคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมทำการรีวิวดูให้ละเอียดเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่รับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถ พี พี วี มือสองนะครับวันนี้เราอยู่ที่สาขาหนึ่งครับของทางสำนักงานใหญ่ครับของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับที่มินบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับก่อนช่วงปีใหม่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดครับที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะครับไปเที่ยวนะครับขึ้นเหนือล่องใต้นะครับผมแนะนำคันนี้เลยเข้าใหม่ๆครับยังไม่ปรับสภาพเลยนะครับ กับ Isuzu นะครับ MU-X ตัว สามจุดศูนย์ ครับ โฟร์ ได ครับ Navi ตัวปี สองพันสิบหก นะครับจดทะเบียนปี สิบเจ็ด ครับกับไฮไลท์คันนี้ครับเลขทะเบียนอยู่ที่ หกหมื่น นะครับ หนึ่งพัน นะครับกับราคารถครับอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่น นะครับ เก้าพัน บาททุกอาชีพของลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะครับพนักงานบริษัทเอกชนนะครับรัฐวิสาหกิจนะครับอาชีพค้าขายนะครับหรือว่าเกษตรกรนะครับสามารถ ออกรถได้นะครับดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นสี่ปีนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุดครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับสามารถเข้าดูรถและทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์บริษัทเพชรยนต์นะครับอยู่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดนะครับแยกหนึ่งมินบุรีกรุงเทพมหานครนะครับหรือสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยนะครับเซลเม้งนะครับที่เบอร์ศูนย์ หก สี่นะครับ หนึ่ง สี่ หกครับ หก ศูนย์ สอง สามหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้นะครับ ก่อนเริ่มนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับการติดตามนะครับรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถ พี พี วี มือสองนะครับ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยครับคันนี้คันนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับดีเซลครับขนาด สามจุดศูนย์ นะครับแรงม้าของเขาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรครับรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ครับไม่ต้องกลัวครับเครื่องยนต์แรงครับเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ พอพร้อมกับงานไฟด้านหน้านะครับที่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับคิ้วงานด้านบนนะครับของตัวรุ่นปี สองพันสิบหก นะครับจดทะเบียนปี สิบเจ็ด ครับจะได้ครับงานไฟเลี้ยวด้านบนของตัวงานคิ้วนะครับด้านในเป็นงานครับสีโครเมียมนะครับสวยๆโคมแท้เดิมๆนะครับจากโรงงานไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับมาพร้อมเอกลักษณ์ของตัวด้านหน้ากระจังโครเมียมครับสองชั้นพร้อมกับตัวโลโก้ครับของตัว Isuzu นะครับมีให้แล้ว งานไฟฝั่งขวานะครับสภาพเดิมๆสวยๆครับคันนี้เข้าใหม่ๆครับยังไม่ปรับสภาพนะครับสภาพโคมใสๆเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับไม่มีรอยขีดข่วนหรือรอยแตกร้าวหรือรอยคราบเหลืองของตรงงานโคมไฟด้านหน้านะครับมาพร้อมกับงานไฟตัดหมอกคู่ล่างให้นะครับ ในส่วนของตัวคันนี้ครับก็ติดตั้งงานสเกิร์ตให้รอบคันแล้วนะครับงานป้ายทะเบียนครับคันนี้จะเปลี่ยนงานป้ายทะเบียนเป็นของตัวกรุงเทพให้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดของตัวงานไฟตัดหมอกสภาพเดิมๆนะครับมีงานของตัวไฟ daytime แอล อี ดี สี่หลอดด้านล่างครับ ให้แล้วนะครับ งานของตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับไม่มีริ้วรอยบุบหรือรอยขีดข่วนนะครับคันนี้เราก็ขึ้นเข้ามาใหม่ๆครับเรามาทำการรีวิวให้ดูนะครับสภาพของตัวกระ เกิร์ตด้านหน้าเดิมๆสวยๆงานฝากระโปรงเดิมๆนะครับอาจจะมีคราบฝุ่นเล็กน้อยนะครับหรือริ้วรอยของการใช้งานปกติของตัวรถนะครับแต่ไม่มีรอยของการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเป็นยนต์ของเราครับเปิดมา ยี่สิบสาม ปีรถของเราทุกคันคัดเกรดคัดคุณภาพครับ warranty โครงสร้างแน่นอนอยู่แล้วครับถ้าลูกค้านะครับรับรถไปครับเจอรถพลิกคว่ำนะครับจมน้ำหรือว่าชนหนักครับทางเราครับรับซื้อคืนครับเต็มจำนวนต่อมาในส่วนของตรงงานแม็กครับมาพร้อมกับงานแม็กสิบเจ็ดนิ้วครับสี two-tone ด้านหน้าเป็นปัดเงาสวยๆนะครับพร้อมกับงานเบรกดิสทั้งสี่ล้อนะครับพร้อมกับยางนะครับ Bridgestone นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ในส่วนของตัวสัปดาห์ที่ สี่สิบสาม ของตัวการผลิตครับ กับยางปี สองพันยี่สิบสอง ซีดียางคันนี้ครับมาพร้อมกับหน้ากว้างนะครับสองหกห้านะครับความหนาหกสิบห้านะครับเป็นยางของตัว อาร์ สิบเจ็ด แล้วนะครับแม็กขนาดสิบเจ็ดนิ้วเดิมโรงงานนะครับไม่มีปีรอยฟุตบาทนะครับยางปีใหม่ๆครับยังสามารถใช้งานได้ยาวๆความลึกของตัวดอกยางนะครับ ยังสามารถใช้งานได้อีกนะครับคันนี้ โช้คด้านหน้านะครับแห้งๆเดิมๆนะครับคันนี้รถเข้ามาใหม่ๆนะครับเรายังไม่ทำการปรับสภาพนะครับแต่ให้ดูรอยหัวน็อตนะครับโครงสร้างไม่มีการขันหรือการถอดของตรงงานโช้คด้านหน้าซุ้มล้อพลาสติกนะครับการยึดติดของตัวบดครับยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับรายละเอียดของตรงงานด้านข้างมีติดตั้งงานบันไดให้แล้วนะครับพร้อมกับงานครับติดตั้งงานครับชุดแต่งให้แล้วนะครับของตรงงานด้านข้างแผงประตู กระจกด้านหน้านะครับได้งานครับฟิล์มติดตั้งแล้วนะครับด้านหน้านะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับด้านข้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับงานไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างแล้วนะครับกระจกแท้เดิมๆนะครับจากโรงงานเลยพร้อมติดตั้งงานกันสาดให้แล้วนะครับประตูทั้งสี่บาน รายละเอียดของตรงงานครับบอดี้ด้านข้างนะครับงานเดิมๆสีบางๆเดิมๆนะครับเดี๋ยวเราทำการทำสปาชำระล้างเก็บริ้วรอยงานละเอียดของตรงงานรถครับให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบนะครับ งานบนหลังคานะครับมีงานติดตั้งของตัวงานลูกเหล็กหลังคาให้แล้วนะครับด้านจับงานประตูเป็นงานสี silver โครเมียมนะครับภายในครับมาพร้อมกับงานพลาสติกขึ้นรูปนะครับตัดด้วยงานครับ trim นะครับที่เป็นงานสี piano black แล้วครับเงาๆนะครับด้ามจับเป็นงานโครเมียมนะครับระบบ central lock ประตูทั้งสี่บานนะครับพร้อมกับงานลำโพงของตัว Kenwood ให้แล้วนะครับ ในส่วนตัวทุกที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับมีให้นะครับรอยโครงสร้างให้ดูนะครับแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายบานบุคคลที่หน้าด้านข้างนะครับตะเข็บซิลิโคนนะครับผมทำการจิกครับเดิมๆนะครับรอยเม็ดอาร์คนะครับกลมๆเดิมๆนะครับลูกยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับให้ดูจากโครงสร้างนะครับไม่มีการตัดต่อหรือการเคาะงานเพิ่มเติมนะครับ โครงสร้างงานเสา เอด้านหน้านะครับฝั่งซ้ายหัวน็อตนะครับไม่มีรอยขยับนะครับ mark สีแต้มสีอยู่ครบหัวน็อตด้านในนะครับไม่มีการขันของตัวงานชุดประแจนะครับด้ามจับบอกคนขึ้นนะครับมีให้ทั้งสองฝั่งของตัวแผงตัวด้านหน้าให้ดูรอยโครงสร้างก่อนนะครับรอยเม็ดอาร์ค marking นะครับเดิมๆนะครับ จากโรงงานนะครับไม่มีการตัดต่อนะครับขออนุญาตแกะแค่นี้นะครับให้ดูงานด้านบนกับงานของตรงงานด้านข้างนะครับลูกยางยังเนืดๆอยู่เลยเม็ดอาร์ค marking กลมๆเดิมๆเชื่อมจาก robot นะครับจากโรงงานนะครับงานเสาบีหัวน็อตไม่มีรอยขยับ ด้านบนแล้วก็งานของตรงงานด้านล่างนะครับมาพร้อมกับงานด้านในนะครับที่เป็นงานเบาะหนังสีดำแล้วเบาะปรับเป็นนวดนะครับ ในส่วนของตัวงานสภาพของตัวเบาะนะครับเบาะนั่งสบายๆเลยครับไม่มีรอยยุบหรือ รอยฉีกขาดของตัวงานเบาะนะครับอาจจะมีร่องรอยของตัวงานใช้งานบ้างนะครับเดี๋ยวผมทำการแก้ไขรายของตัวงานเบาะให้นะครับ งาน scuff plate ครับด้านล่างนะครับเป็นงานครับโครเมียมนะครับ ในส่วนของตัวงานพลาสติกแกะอยู่เลยมีเรืองแสงของตัวงาน MU-X ให้แล้วนะครับ ในส่วนของรายละเอียดของตัวแผงประตูนะครับด้านหลังฝั่งซ้ายครับ body เดิมสีเดิมๆนะครับ งาน body เดิมๆบางๆสวยๆเลยด้ามจับงานประตูนะครับเหมือนกันโครเมียมนะครับ ภายในนะครับจะได้ครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับ วัสดุ soft touch ด้านข้างเบาะหนังหุ้มไปแล้วด้ามจับนะครับเป็นงานสี silver นะครับโครเมียมนะครับ ปุ่มล็อกเด็กมีให้นะครับให้ดูระโครงสร้างตะเข็บซิลิโคนเดิมๆรอยเม็ดอาร์คกลมๆนะครับเดิมๆเชื่อมจาก robot จากโรงงานนะครับลูกยางไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับโครงสร้างของตัวงานด้านหลังแผงประตูฝั่งซ้ายนะครับหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับ mark สีแต้มสียังอยู่ครบ โครงสร้างของตัวรอยเม็ดอาร์คนะครับผมทำการแกะให้ดูเลยประตูทั้งสี่บาน เม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆสวยๆนะครับทั้งงานด้านบนนะครับก็งานของตัวงานด้านข้างเม็ดอาร์ค marking กลมๆเดิมๆนะครับ ในส่วนของตัวงานด้านในจะได้งานเบาะหนังเช่นกันนะครับเบาะหนังสภาพเดิมๆมีหมอนรองคอให้สามจุดนะครับกับที่พักแขนนะครับตรงกลางนะครับมีให้แล้วครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำตรงกลางมีให้พร้อมกับงานสาย safety belt ให้แล้วกระเป๋าจิงโจ้มีให้สองฝั่งครับพร้อมกับงานที่แขวนของนะครับรับน้ำหนักได้สี่กิโลกรัมนะครับ พอร์ตของตัวครับ ยู เอส บี นะครับคันนี้นะครับมีให้สองจุดนะครับพร้อมกับไฟ เอ ซี ของขนาดสองร้อยยี่สิบโวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ตรงกลางนะครับของตัวงานแถวสองให้แล้ว ในส่วนของตัวงานพรมปูพื้นนะครับคันนี้มีติดตั้งให้แล้วนะครับพร้อมกับงานพรมปูพื้นของตรงงานด้านหลังของตัวเบาะนะครับติดตั้งให้ด้านหลังของตัวเบาะ พนักด้านหลังแล้วนะครับเบาะสามารถทำการพับได้นะครับในส่วนของการใช้พื้นที่ของตรงงานนะครับแถวสองนะครับปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ เก้าสิบ องศาเลยครับการใช้พื้นที่ของตัวแถวสองสามารถพับของตรงงานเบาะด้านหลังได้ งานพรมเดิมๆสวยๆเลยคันนี้แถมมาให้เรียบร้อยนะครับงานพรมเดิมๆนะครับ รายละเอียดของตรงงาน headroom ด้านในนะครับ โซนแอร์นะครับปรับระดับได้นะครับสามระดับพร้อมกับตัวหน้าจอครับ มีให้แล้วนะครับ ขนาดสิบนิ้วนะครับตรงกลางมีลำโพงของตรงงาน headroom ให้ทั้งสองฝั่งแล้ว ในส่วนของตรงงาน headroom เดิมๆนะครับไม่มีรอยขีดข่วนหรือรอยฉีกขาดของตรงงาน headroom ด้านบนนะครับต่อมางานเสาซีนะครับ body เดิมๆสวยๆเลย ในส่วนของตรงงานแม็กนะครับแม็กด้านหลังนะครับแม็กขนาดสิบเจ็ดนิ้วเดิมๆไม่มีปีล้อฟุตบาทนะครับสภาพหน้ายางเดิมๆซุ้มล้อพลาสติกของตรงงานด้านหลังเดิมๆสวยๆนะครับงาน body เดิมๆนะครับพร้อมกับงานไฟท้ายเดิมโรงงานที่เป็นงานหลอดไส้ทั้งสามหลอด รายละเอียดของตรงงานสปอยเลอร์นะครับคันนี้มีติดตั้งให้แล้วครับด้านบนนะครับพร้อมกับงานไฟเบรกตัวที่สามตัวติดตั้งงาน shark tail ตัวรับสัญญาณครับด้านหลังมีให้พร้อมกับงานสปอยเลอร์ครับติดตั้งให้รอบคันแล้วพร้อมกับตัวงานท่อหลอกทั้งสองจุดนะครับ งานไฟทับทิมนะครับมีให้สองฝั่งนะครับโลโก้ของตัว Isuzu นะครับ MU-X ครับมีให้นะครับในส่วนของรายละเอียดของตัวระบบ อี เอส ซี ด้านหลังคันนี้มีให้นะครับควบคุมการทรงตัวให้แล้ว งานฝาท้ายตัดด้วยงานสี silver นะครับโครเมียมนะครับพร้อมกับงานกล้องมองหลังครับด้านหลังนะครับมีติดตั้งให้แล้วนะครับงานฝาท้ายให้ดูโครงสร้างงานฝาท้ายเลย กระบอกโช้คเดิมๆนะครับรอยหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับของตรงงานฝาท้ายนะครับตะเข็บซิลิโคนเดิมๆหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับรอยร่องน้ำกระบอกโช้คเดิมๆนะครับ รายละเอียดของตัวงานด้านข้างมี port ของตัว power ให้นะครับหนึ่ง port ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ครับ ดี ซี สิบสองโวลต์นะครับ รายละเอียดของตัวงานกล่องด้านหลังนะครับมีให้พร้อมกับงานพรมปูให้แล้วนะครับ ชุดประแจแม่แรงด้านข้างครับมีให้พร้อมนะครับสามารถทำการพับลงไปนะครับ งานเบาะครับระนาบได้นะครับมีงานพรมปูด้านข้างของตรงงานเบาะให้แล้ว ไฟคอนโซลด้านหลังมีให้นะครับหนึ่งจุดนะครับงานแอร์คอนโซลมีให้แล้วรอบคันนะครับ รายละเอียดต่อมานะครับงาน body ด้านข้างงานไฟเดิมโรงงานนะครับ งาน body เส้นสายครับบางๆเดิมๆสวยๆครับมีงานโป่งคิ้วซุ้มล้อให้แล้วครับทั้งสี่ล้อแล้วคันนี้ แม็กฝั่งขวาด้านหลังสภาพเดิมๆไม่มีปีรอยฟุตบาทนะครับ สภาพหน้ายางเดิมๆสวยๆเลยทุกอาชีพของลูกค้านะครับสามารถออกรถได้นะครับดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นอยู่ที่สี่ปีนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า ครับสามารถผ่อนได้สูงสุดครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดครับผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับทัก แชทนะครับหรือว่าแอดไลน์หาผมได้เลยครับเซอร์เม้งนะครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่นะครับหนึ่งสี่หกหกศูนย์สองสามนะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้นะครับ ต่อมาโครงสร้างแผงประตูด้านหลังฝั่งขวานะครับตะเข็บซิลิโคนงานด้านข้างเดิมๆลูกยางขอบประตูนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับงานพลาสติกตัวงานด้านข้างครับงานเสาบีให้ดูนะครับ เหลี่ยมหัวน็อตคมๆนะครับเดิมๆนะครับไม่มีรอยแกะหรือการขันของตรงงานชุดประแจนะครับงานโครงสร้างรอยเม็ดอาร์คครับวงกลมเดิมๆนะครับ เชื่อมจากบอดจากโรงงานนะครับทางด้านบนนะครับแล้วก็งานของตรงงานด้านล่างนะครับ งาน scuff plate ครับ มีติดตั้งให้แล้วนะครับ แผงประตูทั้งสี่บานด้านข้างนะครับ ต่อมางานโครงสร้างของตรงงานแผงประตูด้านหน้านะครับ มีชุดแต่งของตัวโครเมียมตัดด้านข้างของตัวงานแผงประตูให้แล้วนะครับงานบันไดสภาพเดิมๆสวยๆเลยคิ้วครับของตัวล้อด้านหน้าครับพร้อมกับงานแม็กครับเดิมๆไม่มีปีล้อฟุตบาทนะครับ โช้คด้านหน้าฝั่งขวาแห้งเดิมโรงงานซุ้มล้อพลาสติกเดิมๆยางผมทำการดูให้นะครับเป็นยางปีสองพันยี่สิบสองทั้งสี่เส้น ต่อมาในส่วนของตัวงานภายในนะครับคันนี้จะได้ครับ แผงประตูด้านข้างงานพลาสติกเหมือนกันนะครับเครื่องเล่นของตัว Kenwood นะครับระบบของตัว center lock มีให้กระจกเลื่อนลงไฟฟ้านะครับ one touch auto บานบุคคลที่ขับอีกสามบานที่เหลือเป็นไฟฟ้าปกติเลยที่วางขวดน้ำมีให้นะครับโครงสร้างของตัวงานเสา A ฝั่งขวานะครับ ให้ดูเลยนะครับโครงสร้างงานเดิมๆนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับด้านใน รอยเม็ดอาร์ค marking ครับแผงประตูบานบุคคลที่ขับเดิมๆด้านบนนะครับ แล้วก็งานของตัวงานด้านข้างนะครับ เม็ดอาร์ค marking กลมๆนะครับเดิมๆนะครับ งานเสาบีหัวน็อตไม่รอยขยับครับสติ๊กเกอร์ของการตะลุมยางมีให้หัวน็อตด้านล่างไม่มีการขันหรือการแกะของตรงงานชุดประแจนะครับด้านในจะได้งานเบาะหนังสีดำครับเบาะปรับคนขับเป็นไฟฟ้านะครับ สภาพเบาะเดิมๆนะครับอาจจะมีรอยแตกของการใช้งานบ้างนิดหน่อยครับเดี๋ยวผมทำการเก็บรายของตรงงานเบาะตรงนี้ให้ ในส่วนของพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัยสามก้าน multifunction นะครับวัสดุหุ้มด้วยงานของตัวหนังครับตัดด้วยงานตะเข็บด้ายสีขาวแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการให้ดู รายละเอียดของตัวเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับดีเซลนะครับขนาด สามจุดศูนย์ นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับในส่วนของตัวงานครับพวงมาลัยนะครับสามารถทำการได้ปรับขึ้นได้สองระดับขึ้นลงปกตินะครับ การไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ เป็นงานไฟครับเป็นนวลนะครับพร้อมกับงานไฟตัดหมอกปรับให้แล้วด้านในนะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำด้านด้านข้างมีให้มีระบบของตัวกันการลื่นไถลครับตัว Traction Control ให้แล้วนะครับ Auto Start Stop นะครับในกรณีที่เครื่องยนต์นะครับติดไฟแดงจะทำการดับให้เครื่องยนต์ตรงนี้ให้นะครับกระจกพับเป็นงานปรับพับไฟฟ้าแล้วปรับเป็นกระจกได้ปกติเลยวัสดุของตัวช่องแอร์ตัดด้วยงานสี gloss black เงาเดิมๆคอนโซลด้านหน้านะครับเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับตัดด้วยงานครับสีบรอนซ์ตรง หน้าปัดใหม่ เลขไมล์คันนี้ครับอยู่ที่ หกหมื่น ครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองครับถือว่าใช้งานไม่เยอะมากครับ ไฮไลท์ของเขาเลยครับเลขไมล์แค่ หกหมื่น พร้อมหน้าจอของการใช้งานดิจิตอลของตัวอุณหภูมิห้องเครื่องและก็ระดับของตัวน้ำมันแล้วนะครับ ช่องใส่ของด้านหน้ามีให้นะครับไฟฉุกเฉินมาพร้อมกับหน้าจอของตัวเครื่องเล่น Kenwood นะครับ สามารถใส่เครื่องเล่นของตัว ดี วี แผ่น ดี วี ดี ได้นะครับมีระบบของตัว Navigator นำทางนำทางให้แล้วมีกล้องมองหลังให้พร้อมนะครับ พร้อมกับระบบตัวแอร์ที่เป็นแอร์ออโต้หน้าจอดิจิตอลแล้วพอร์ต ยู เอส บี ครับ เอ ยู เอ็กซ์ มีให้ Power มีให้พร้อมระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติที่เป็นหก speed นะครับสามารถเล่นเกียร์ manual ได้ปกติเลยบวกลบนะครับมีระบบของตัว shift lock ให้แล้วนะครับเบรกดึงมือนะครับมี manual พร้อมระบบของตัวการขับเครื่องนะครับสองล้อสี่ล้อนะครับหรือ สี่ แอล ให้แล้วนะครับ กุญแจมีให้สองดอกแล้วครับคันนี้ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำคอนโซลมีให้อยู่บล็อกวัสดุตรงกลางนะครับเป็นงานวัสดุหนังหุ้มนะครับ ด้านในมีงานรีโมทให้พร้อมนะครับ คอนโซลด้านหน้าเกียร์ลิ้นชักมีให้ระบบของตัวแอร์แบ็กด้านหน้าความปลอดภัยมีให้สองจุดนะครับเกียร์ลิ้นชักสภาพเดิมๆคู่มือคู่มือของตัว book service นะครับเอกสารทุกอย่างยังมีอยู่ครบชัดเจนเหมือนเดิมปกตินะครับพอร์ตของตัว power ครับด้านในมีให้นะครับ กระจกมองหลังเป็นงานตัดออโต้แล้วนะครับแผงบังแดดด้านข้าง มีงานกระจกให้นะครับ ที่ใส่แว่นตานะครับมีให้นะครับไฟคอนโซลด้านหน้ามีให้สองจุดแผงบังแดดบุคคลขับนะครับไม่มีกระจกให้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดครับกำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานครับคันนี้เลยครับผมแนะนำครับกับ อี ศูนย์ ครับ MU-X ตัว สามจุดศูนย์ นะครับตัวขับสี่ โฟร์ ได ตัว Navi นะครับปี สองพันสิบหก จดทะเบียนปี สิบเจ็ด นะครับดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นนะครับสองปีสี่ปีนะครับตัวทีครับสี่ สอง สองจุดเจ็ดเก้า นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุดครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับสามารถเข้าดูรถและทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทยนต์นะครับหรือสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยครับเซอร์เมงนะครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่นะครับหนึ่งสี่หกครับหกศูนย์สองสามนะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้เดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องหน้าด้วยกันครับ คันนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด สามจุดศูนย์ นะครับลิตรครับสิบหก วาล์วสี่สูบเลยครับคันนี้ขุมกำลังแรงม้าครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองครับคันนี้อยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นะครับกิโลนะครับต่อลิตรครับถือว่าไม่เยอะมากเกินไปนะครับสำหรับเครื่องดีเซลของตัว สามจุดศูนย์ นะครับ ฝาครอบเครื่องนะครับมีให้มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับของตัว ดี ดี ไอ ครับ Blue Power นะครับรอบเครื่องเดินนิ่งๆปกติเลยคันนี้เข้าใหม่ๆครับยังไม่ทำการปรับสภาพนะครับผมทำการรีวิวให้ดูก่อนนะครับให้ดูเลยเครื่องยนต์สภาพรอบเครื่องเดินนิ่งๆปกตินะครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับหรือการดัดแปลงส่วนตรงงานเครื่องยนต์นะครับให้ดูเลย mark สีแต้มสีนะครับสภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะครับโครงสร้างของตรงงานฝากระโปรงนะครับไม่มีรั่วของตรงงานถอดฝากระโปรงตะเข็บซิลิโคนเดิมๆนะครับส่วนการความร้อนนะครับมีให้นะครับให้ดูฝากระโปรงด้านหน้าเลยสติ๊กเกอร์ของตัวคำเตือนข้อควรระวังมีให้นะครับรอยเม็ดอาร์คดูเจาะคมคมสวยๆนะครับไม่มีการชนของตัวงานฝากระโปรงด้านหน้านะครับดูได้จากริ้วรอยดูเจาะคมคมเดิมๆงานฝั่งซ้ายนะครับ หัวน็อตเป็นคมๆเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยของการถอดหรือการขันขันของตัวงานชุดประแจนะครับ แก้มฝั่งขวานะครับหัวน็อตเดิมๆระบบของตัวชุดเบรก เอ บี เอส ครับมีให้ระดับของตัวน้ำมันเบรกเดี๋ยวผมทำการตรวจสอบเช็คให้ตามระดับนะครับ คันคันด้านหน้านะครับ ฝั่งขวารูเจาะคมคมสวยๆนะครับคันนี้หัวน็อตด้านหน้าของตัวแผงหม้อน้ำนะครับ ไม่มีรอยการขันของตัวงานชุดประแจนะครับ หรือการชนของตัวงานแผงหม้อน้ำด้านหน้าครับหม้อน้ำเดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับหัวน็อตฝั่งฝั่งซ้ายนะครับกลมๆเดิมๆแผ่นเพจของตัวมกนะครับ Isuzu ยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ แก้มงานฝั่งซ้ายนะครับ ไม่มีการบล็อกงานการเชื่อมต่อนะครับ แบตเตอรี่ทำการเช็คค่า ซี ซี ให้นะครับ ถ้าแบตเตอรี่เกินครับหกเดือนผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับ ก่อนส่งมอบครับผมทำการชำระล้างนะครับ ห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับ ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่นะครับ ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบครับเราดูแลการขายครับหนึ่งเดือนครับสามสิบวัน เกี่ยวระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่นะครับ ถ้าลูกค้าเขาไม่มีปัญหาครับสามารถเข้ามาแก้ไขได้ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานก่อนปีใหม่นะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ กับ Isuzu นะครับ MU-X ตัว สามจุดศูนย์ ครับ โฟร์ได้ขับ สี่ ตัว Navi ปี สองพันสิบหก ครับ จดทะเบียนปี สิบเจ็ด ครับ กับเลขไมล์ครับอยู่ที่ หกหมื่น นะครับ หนึ่งพัน กับราคารถครับอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ทุกอาชีพของลูกค้านะครับ สามารถลงรถได้ครับ ลูกค้าที่มีเครดิตครับ สามารถฟรีดาวน์ได้ครับคันนี้ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับเรามีบริการครับส่งเอกสารนะครับตามต่างจังหวัดนะครับ ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทครับ แล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับ คิดตามระยะทางครับเบื้องต้น เรามีแถมฟรีครับบริการดูสมาร์ทฉุกเฉินให้ลูกค้านะครับ อีกหนึ่งปีนะครับฝากไว้ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการติดตามนะครับ รับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถ พี พี วี มือสองนะครับ อี พี หน้านะครับ เรามีรถครอบครัวนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆมามาอัปเดตนะครับ เราจะมานำเสนอให้ทางลูกค้านะครับ วันนี้ทางเม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ